ทุกคนรู้ไหมคะ คอนแทคเลนส์ก็มีค่าสายตาเอียงเหมือนกัน ร้านแว่นจะรู้ได้ยังไงว่าคอนแทคเลนส์สายตาเอียงที่ใส่นั้นถูกต้องแล้ว เราจะทำการตรวจดังนี้ค่ะ ตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดด้วยเครื่อง Auto Refraction และ Phoropter ที่ได้มาตรฐานจาก Rodenstock เลือกคอนแทคเลนส์สายตาเอียงที่เหมาะสม และ fitting คอนแทคเลนส์
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture.
หลังจาก นั้น
Usually it's something that moves.
เราจะมองผ่านกล้อง slit lamp เพื่อดูการวางตัวและการเคลื่อนที่ของคอนแทคเลนส์ค่ะ โดยคอนแทคเลนส์สายตาเอียง จะมี marking อยู่ที่ หก และ สิบสอง นาฬิกานะคะ ถ้าหาก marking ไม่ได้วางอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ก็จะมีการคำนวณทดค่าองศาเอียงให้ค่ะ การใส่คอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องนะคะ เมื่อมีการกระพริบตา เลนส์จะต้องมีการขยับตัวได้อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร เพื่อให้น้ำตาเนี่ยสามารถซึมผ่านเข้าไปในเลนส์ได้ดีขึ้น ใส่แล้วจะรู้สึกสบายตาค่ะ คอนแทคเลนส์สายตาเอียง เหมาะกับผู้ที่มีค่าสายตาเอียงตั้งแต่ลบเจ็ดสิบห้าขึ้นไป รวมถึงคนที่ต้องการความคล่องตัวสูงในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ปรึกษาหรือสอบถามข้อมูลคอนแทคเลนส์สายตาเอียงกับนักทัศนมาตรได้ที่ร้านแว่นตาซีสเตชั่นทุกสาขา หรือติดต่อเข้ามาที่เพจร้านได้เลยค่ะ